เอาล่ะสิ่งที่ติดอยู่คลิปเมื่อกี้นะครับ คือการตามหาโหมดขับขี่แบบเรียลไทม์นะครับ โหมดขับขี่ดิจิมอนใหม่ Alphamon The King Dragon Sword นะครับเพราะโมเดล skill เราดูหมดแล้วเหลือแค่โหมดขับขี่ ว่ามันจะเท่ขนาดไหน ผมตามหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ รอบนี้ขอให้เจอเถอะนะ คนเกาหลีปลดมาให้ดูหน่อยเนี่ยครับ I want to see that I want to see เฮ้ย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  นี่แหละครับอุ้ย ของจริง อ่ะ ดูของจริง แทบไม่ต่างกับของปลอมแทบไม่ต่างกับไม่ใช่ของปลอม ทุกคน เอาจริงๆ โมเดล2ตัวนี้ คือคนละระดับกันเลยนะ ฝั่งขวาเนี่ยคือ AOA หรือตัวเดียวกันวะ ฝั่งขวาเนี่ยคือ AOA นะครับ แต่ฝั่งซ้ายเนี่ย คือ The King Dragon Sword Extreme Alphamon ผมเรียกชื่อมันไม่ถูก จะบอกว่าโมเดลภายนอกเนี่ย ใกล้เคียงกันมาก แทบจะเป๊ะ อ่ะผมว่าเป๊ะเลย แต่ว่ามีออร่าบางอย่างที่เจ้า 3S บวกไม่มีนะครับ มีออร่าบางอย่างที่ 3S บวกไม่มีแล้วคนนี้มีก็คือเป็นออร่าออกแบบเหมือนออร่าเขียวๆพลังออกมา ก็เหมือนผมว่าโมเดลมันเหมือนซีดเลย นะครับ คือเป็นโมเดลเดิมนั่นแหละ แต่ทำให้เก่งขึ้นเลยครับเปลี่ยนแปลง skill ต่างๆรูปลักษณะภายนอกเหมือนกันหมด แต่สิ่งที่เรายังไม่เห็นเนี่ย คือ เป็น โหมดขี่และสวยมากเลยเนี่ยหน้าตาเนี่ยไอคอนสวยมากเท่จังเลยอ่ะเหมือนแบบดิจิมอนภาคไตเลยอ่ะ แต่ขนาดไม่เปลี่ยนเนี่ยครับขนาดน่าจะเท่ากันแต่ว่า อุ้ยแต่มันเท่จริงอ่ะแต่ผมรู้สึกว่ามันเฮ้ย เฮ้ยผ้าคลุม ผมว่าผ้าคลุมมันวาวๆนะ สิ่งที่เพิ่มเติมคือลายผ้าคลุมมันจะมีเงาเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นป่ะมันเป็นเงาอย่างเงี้ย ซึ่งเดิมทีมันไม่มีมันโล่งๆแต่อันเนี้ยดูกระพริบกระพริบกระพับวิบวับวิบวับ วิบวับวิบวับนี่ครับ สีทองทอง นี่โอ้ โอ้ โอ้ อุ้ย อุ้ย โอ้ โอ้ เอาวะ พายุทอร์นาโด เป็นพายุเลย ของจริงอยู่นี่ เอาวะ อุ้ยเปลี่ยนจากเขียวเป็นทองสีที่เข้าที่สุด เอาเขียวออกไปเปลี่ยนเป็นสีทองแล้วก็มีพายุทอร์นาโดโอ้ นี่แหละยูของแท้ นี่มันต้องอย่างนี้ เย้เจอแล้วเจอแล้ว